สวัสดีครับ อันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังครับ วันนี้ครับท่านชมเส้นซุ้มก่อน เนี่ยเส้นซุ้มท่านจะใหญ่และหนาเนี่ย และจะมีรอยหดตัวเนี่ย ยุบตัวเนี่ยฮะ ซอกแขนด้านซ้ายท่านเนี่ยจะลึกและสูงกว่าซอกแขนด้านขวา ท่านชมนะ เข่าซ้ายท่านเนี่ยจะสูงกว่าเข่าขวา ฐานชั้นบนด้านขวาท่านเนี่ยจะสูงกว่าด้านซ้าย และฐานเนี่ยจะสูงกว่าเข่าขวา ท่านดูฮะ ดูบริเวณรอบๆเนี่ย จะมีคราบแคนไซต์เนี่ย แคนไซต์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย และคลุมผิวเนี่ย คลุมผิวอยู่เนี่ย เป็นแคนไซต์ครับ นี่จะเป็นรอยลักนี่รอยเนี่ยฮะ ดูด้านหลังนี่จะมีรอยปริ เป็นธรรมชาติครับ องค์นี้เป็นพระที่เกิดธรรมชาติ ไม่ได้ใช้เลยฮะ เก็บไว้นานแล้วเนี่ยเนี่ยแคนไซต์จะขึ้นคลุมเนี่ยฮะ ดูทั่วๆไปเนี่ย แคนไซต์เนี่ยฮะ ขึ้นคลุมผิวเนี่ย เนี่ยครับ แข็งครับเนี่ยเนี่ย ผมขูดเท่าไรก็ไม่ออกเนี่ยฮะ ครับ เอาดูลึกๆนิดนึงครับ ดูเนื้อหาท่าน เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ดูเนื้อหาท่าน เกศท่านจะสะบัดเล็กน้อยฮะ นี่ท่านชมฮะ เนี่ยเนื้อหาท่าน มีคราบแคนไซต์ แต่เนื้อหาท่านจะอมครีมฮะ เนี่ยท่านชม มีรอยเนื้อเน่ามวลสารต่างๆ และจะมีคราบฝ้านะฮะ ท่านชมครับ เนี่ย เนี่ยฝ้า ซึ่งเป็นคราบแคนไซต์ที่ขึ้นมาคลุมผิวนั้น เนี่ยฮะ ชัดเจนครับ ตรงหน้าอกท่านนะดูท่าน แกร่งครับ อันนี้แห้งแกร่งมาก กระทบหินดังคลิกคลิกคลิก เนี่ยท่านชมครับ เนี่ยดูฮะ เนื้อหาสุดยอดครับตรงนี้ครับ นี่เม็ดหินเทาเนี่ยฮะ นี่ที่ชำรุด เนี่ยครับชมฮะ นี่ฐานชั้นล่างท่าน ท่านชมครับ เนี่ยสวยครับ สภาพ ยังเดิมๆอยู่ฮะ ไม่ได้ใช้ เนี่ยครับ แต่ตัดจะเบี้ยวๆไปหน่อยครับเนี่ย ดูด้านข้างฮะ เนี่ยด้านข้างท่าน ท่านครับ ชมครับ นี่นานฮะเก่าเก็บ เอาดูด้านหลังครับ นี่รอยปริท่านเนี่ย เนี่ยฮะยังหินเลยนะฮะนะฮะ แกล่งครับองค์นี้แกล่งแห้งครับเนี่ยครับ ดูเนื้อท่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนื้อท่าน เนี่ยครับ เนี่ยฮะ การหดตัวการยุบตัว และมวลสารต่างๆของท่านก็ครบฮะมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาว ขาวขุ่นขาวข้นผงพุทธคุณนะฮะขาวใส มีหินเทา มีเกสรดอกไม้สีเขียวสีฟ้าอะไรต่างๆที่เป็นเกสรดอกไม้ฮะ เนี่ยท่านชมฮะเนี่ยแกล่งนะครับเนี่ยฮะท่านดูด้านนี้แถบ เนี่ยครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ สมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์พระประธาน